สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะรอยหยักสมอง รายการที่จะช่วยคุณจุดประกายไอเดียธุรกิจท่านผู้ชมครับถ้านึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะจักรเย็บผ้าคุณแพทนึกถึงอะไรครับ
Singer
เคยมีอะไรที่ในบ้านเป็น Singer ไหม
เออแต่บ้านผมไม่มี
เออแต่เขาบอกว่าในต่างจังหวัดนี่อย่างน้อยๆต้องมีชิ้นหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับวันนี้ครับมาพบกับกรรมการผู้จัดการบริษัท Singer ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับคุณบุญยงตันสกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 แหมพูดถึง Singer คุณบุญยงครับตอนแรกทุกคนจะรู้จักว่าต้องเป็นจักรเท่านั้นจริงๆ Singer เขาทำอะไรเขาขายอะไรกันบ้างครับ
อืม
ก็เริ่มต้นจากจักรเย็บผ้านะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังขายอยู่นะผ่านมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปี
หนึ่งร้อยยี่สิบสามปี
ครับจักรเย็บผ้าก็ยังเป็นสินค้าที่เราพูดง่ายๆว่าเลิกไม่ได้นะฮะก็ยังเป็นจักรที่เห็นกันอยู่คือมีโต๊ะมีเท้าเหยียบนะฮะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแต่ว่าจักรเย็บผ้าวันนี้เรามีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจทั้งหมดนะ
อ๋อสามเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
น้อยมากใช่ครับ
อ๋อครับ
แต่ก็ยังขายอยู่นะฮะ
แต่ตอนนี้ไปอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเห็น
ก็เดี๋ยวนี้คนไปซื้อขาซื้อโต๊ะ
ครับ
แล้วมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
ครับ
ผมผมก็ชื่อดีใจนะผมไปโรงแรมห้าดาวก็เอาจักร Singer เนี่ยเป็น antique เป็นใช้ display เป็น pop-up ใน
เอาเป็นการประดับในโรงแรมด้วย
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่จักรแบบโอ้สาวโรงงานอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ไปเป็นเครื่องประดับไปเป็นอุปกรณ์ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็น antique
แต่ต้องดูว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้จะมาเป็นจักรเย็บผ้า
ใช่ครับ
Singer เองมาจากต่างประเทศ
ครับ
มาจากที่ไหนแล้วเป็นมายังไงถึงมาประเทศไทยได้ครับ
เออคือเอ่อผู้ประดิษฐ์จักรเนี่ยคือเป็นเจ้าของเลยชื่อมิสเตอร์เมริตไอแซค Singer นะครับแล้วก็ก็
เอาชื่อนี้เลย Singer เลยนะครับ
ครับ ก็เริ่มต้นจากประเทศอเมริกานะแล้วก็มาทำธุรกิจในประเทศไทยสมัยรัชกาลที่สี่นะสินค้าที่นำเข้ามาก็คือจักรเย็บผ้าก็ใช้ในราชสำนักนะครับในในในวังพูดง่ายๆนะครับก็มีการใช้ในสังคมชั้นสูงแล้วก็จากนั้นก็มาแต่งตั้งเป็นคล้ายๆ dealer ที่ขายจักรเป็นเงินสดจากนั้นก็เป็นเอานำระบบเงินผ่อนเข้ามาผมคิดว่า Singer เนี่ยเป็นผู้นำเป็นบริษัทแรกที่ต้นตำรับเงินผ่อนในประเทศไทยนะครับ
อืม
อืม
เข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้จักรจักรเรามีการพัฒนามีการแตกยอดออกไปเป็นอะไรบ้างครับ
ครับจากจากก็เราก็เริ่มต้นจากตู้เย็นตู้เย็นทีวีต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้เรามีครบเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านถ้าเข้าไปในบ้านเนี่ย
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยเรียกว่าครบเลยที่เป็นย่อภายใต้ย่อ Singer นะครับแล้วก็ผมใช้คำว่ารุ่นที่สามดีกว่ารุ่นที่สามเนี่ยจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อปีห้าสิบเนี่ยตอนที่เรา เริ่มต้นมีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับจริงๆผมว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นวิกฤต แต่เหมือนที่เขาว่าวิกฤตเป็นโอกาสคือถ้าเราไม่เกิดวิกฤตมอเตอร์ไซค์เนี่ยวันนี้พนักงาน Singer เนี่ยก็ยังปล่อยสินเชื่อเอง คือขายเองปล่อยสินเชื่อเองซึ่งผมว่าธุรกิจมันก็จะเดินไม่ได้แล้วถ้าเราให้พนักงาน สี่พัน คนปล่อยสินเชื่อกันเองมันก็เป็นการที่เราเริ่มต้นเปลี่ยนคือพอมอเตอร์ไซค์มีปัญหาปุ๊บ บริษัทก็มีเวลาคิดมาทบทวนใหม่ว่าเออระบบสินเชื่อเนี่ยไม่ควรให้พนักงานทำแล้วล่ะเราตั้งเป็น center ที่ศูนย์กลาง
ครับ
เป็นคนที่อนุมัติกลั่นกรองอีกทีหนึ่งคือพนักงานก็ทำหน้าที่เบื้องต้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องมาให้ศูนย์พิจารณาและมาสินเชื่อเป็นคนที่อนุมัติอีกทีก็มีการเปลี่ยนรูปแบบจากนั้นก็เลยเอาเอาสินค้าในเชิงพาณิชย์เข้ามาขายครับ
อืมแล้วแล้วอย่าง Singer ที่ที่ได้ข่าวมาในประเทศไทยเราได้ข่าวว่า Singer เนี่ย แปลกกว่าที่อื่น
ครับคือคือในต่างประเทศเนี่ยจะเป็น
ครับ
retail shop คือลูกค้าจะ
อืม
walk in เข้าไปซื้อก็จะเป็น shop แล้วก็ในร้านก็จะมีสินค้าไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อ Singer ฮะบางประเทศเนี่ยอย่างศรีลังกาบังกลาเทศเนี่ยเขาเป็นตัวแทนเลยนะฮะเป็น distributor ของซัมซุงสินค้า แอล จี พวกนี้เลย
อ๋อคือเป็นร้าน Singer แต่มีสินค้ายี่ห้ออื่นเข้ามาขายด้วย
เป็น multi-brand ใช่ครับที่ประเทศอื่นฮะยกเว้นประเทศไทยนี่แหละฮะที่เป็น direct sale คือแทนที่ลูกค้าจะเดินมาเนี่ยเราเดินไปเราใช้รถเอาสินค้าพวกนี้ขึ้นรถเดินตลาด
อืม
แล้วนำเสนอไปตามบ้านตามร้านค้านะผมว่าวันนี้อาจจะเป็นบริษัทเดียวนะที่ยังทำแบบนี้อยู่นะ
นั่นสิ
ครับ
เดี๋ยวนี้ เรายังสู้ได้เหรอครับคุณแพทเราดูพฤติกรรมผู้บริโภคว่าวันหยุดต้องไปเดินห้างไปเดิน superstore discount store
เออน่าสนใจ
แต่ Singer ส่งคนไปตามบ้านเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้คนไปทำงานจะมีคนอยู่บ้านซื้อด้วยเหรอครับคุณบุญยง
ผมว่าคุณอ๋องกับคุณแพทเนี่ย อาจจะคนละกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะฮะ
ไม่ใช่ target
อ๋อ
อ่า
อ่าครับ
ไม่ใช่แล้วโอ้โห
เพราะว่าของเราในระดับชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ผมว่าโอกาสที่จะเข้าไปเดินห้างเนี่ยนะครับน้อยนะแล้วก็ยังอยู่กับการทำอาชีพในในหมู่บ้านคราวนี้ผมผมยังเชื่อนะว่าระบบ
อืม
direct sale เนี่ย เป็นระบบการขายที่มีประสิทธิภาพที่สุดแต่คนไม่ค่อยทำเพราะต้นทุนสูงนะ
อ๋อใช่เพราะว่าโหต้องมีคน สี่พัน กว่าคนลองนึกสภาพแล้วต้นทุนน่าจะสูงแบบนี้เดี๋ยวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็ต้องราคาถูกต้องเปลี่ยนเร็วต้นทุนต้องต่ำเราสู้เขาได้เหรอครับ
ครับ ก็ก็อย่างที่ผมว่าคือคือตลาดเนี่ยก็ยังเป็นอีกแบบหนึ่งตลาดของ Singer เนี่ยก็เป็นตลาดของชาวบ้านตลาดต่างจังหวัด ตลาดของคนที่ใช้สินค้าเนี่ยใช้จนพังอะฮะไม่เหมือนกับคนในเมืองที่เปลี่ยนตามเทรนด์ของเทคโนโลยีนะ
อืมเอาแล้วตอนนี้ยอดขายหลักๆของ
อืม
Singer นี่มามาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไหนฮะ
อย่างอย่างที่ผมว่าคือสามกลุ่มจากใน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือครบลายเลยตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกที่เหลือเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ผมใช้คำว่าคือ สาม เอ็ม Money Making Machine คือเป็นสินค้าที่เราเพิ่งออกมาเมื่อ สามสี่ ปีก่อนไปขายกับร้านค้า
โอ้ เอ๊ะเริ่มน่าสนใจ
เออเพราะปกติอะจากเราได้ยินทุกคนได้ยินอยู่แล้วจาก
อะไรคือ ครับ อืม
Singer ตู้เย็นทีวีอ่ะผมมีบ้านต่างจังหวัดก็มีคนแถวบ้านใช้แต่ว่าพอเป็น Money Making Machine เพิ่งเคยได้ยินว่า Singer ทำแบบนี้ด้วยแต่ว่าจะทำอะไรยังไงแล้วกลับมายังไงจากตอนแรกบอกว่าไปทำมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยทีเดียวพบกันเบรกหน้าครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแกะรอยหยักสมองเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายกันเรื่องตู้หยอดเหรียญแต่ว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้คุณแพทย์ไปโซนเซก่อนถ้าเป็นคนไข้ก็เรียกว่าโคม่าเลยกับมอเตอร์ไซค์
อ่า ผ่านวิกฤตมาได้ยังไงนะครับในช่วงนั้น
ครับ
ตอนที่เรา ตัดสินใจทำธุรกิจมอเตอร์ไซค์นะครับมองเห็นว่าธุรกิจมอเตอร์ไซค์เนี่ย ตัว Product เองเนี่ยเป็น Product ที่ดี
ครับ
เพราะชาวบ้านใช้เยอะในต่างจังหวัดนะครับทุกคนเนี่ยเวลาเราไปเยี่ยมเนี่ยเข้าสวนยาง เข้าไปในนานี่ใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลย
อันนี้นอนเป็นพาหนะหลักคนต่างจังหวัดเลย
ซิง Singer ก็เลยครับ เราก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้ไอ้ตัว Product เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายเราก็เลยขยายลายมาทำธุรกิจมอเตอร์ไซค์ แต่ไปขายในยี่ห้ออื่นคือไปขายในยี่ห้อตลาดเลยฮะ Honda
ก็คือเอารถยี่ห้ออื่นมาขายในร้านของ Singer ว่าอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ครับคราวนี้พอพอมา concept แรกๆเนี่ยเราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเดินมาซื้อที่ร้านมาจ่ายเงินที่ร้าน แต่ต้องอย่าลืมว่าคน Singer นี่ชินกับวิธีการที่เคยไปเก็บเงินที่บ้านนะไป service ที่บ้านสุดท้ายเนี่ยฮะลูกค้าก็ชินกับวิธีการมีคนมาเก็บพอเราเอามอเตอร์ไซค์มาขายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือว่า ราคามันต้องสูงเพราะเราไปใช้โครงสร้างเหมือนกับ direct sale อะฮะเราต้อง mark up เรื่องของราคาสูงเพราะสูงเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยก็คือลูกค้าเนี่ยเวลาไปผ่อนผ่อน
อืม
สองสาม เดือนก็จะไปเปรียบเทียบกับ dealer ในท้องถิ่น คราวนี้ยอดคงเหลือเนี่ยของเรามัน บางบางคันเนี่ยพอเรามาทำเป็นยอดเงินผ่อนยอดจัดเงินผ่อนในระบบ Singer เนี่ย ชาวบ้านในราคาตลาดมันสมมติ ห้าหมื่น เราขาย เจ็ดแปดหมื่นนะ
โอ้โห
มันก็สูงพอสูงระหว่างที่เกิดการผ่อนชำระเนี่ยชาวบ้านบางทีเนี่ยต้องไป
อืม
service ตาม dealer เพราะว่าเขาต้อง แบรนด์ใครก็ไป service ว่าแบรนด์นั้น
อ๋อเพราะว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะ
ถูกครับถูกครับ พอไปเจอเอ้ยอย่างนี้ไม่ไม่เอาเลยดีกว่าเพราะว่าเปลี่ยนคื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 นแล้วก็เอ่อก็เป็นบทเรียนว่าเอ่อตอนตอนที่เราไปส่งเสริมคือเราเราต้องการผลักดันให้มอเตอร์ไซค์นี่มันขยายเร็ว
ก็เปลี่ยน อ๋อเลยเป็นครับ
คือไปเน้นคือ อ่าผมใช้คำว่าไม่มีเงินดาวน์อะฮะพยายามให้ใครทุกคนก็ได้เข้าถึงมอเตอร์ไซค์นะคราวนี้หนึ่งไม่มีเงินดาวน์มันก็ออกง่าย
อืม
สินเชื่อก็ไม่แข็งแรงใช่ครับสินเชื่อก็ไม่แข็งแรงเพราะว่าระบบพนักงานเป็นคน
ออกกันเยอะเลยทีนี้ อ๋อ
อนุมัติ
เราปล่อย
ที่คุณวินบอก
เอง
เอง
ตอนแรกว่าอนุมัติเองอะไรเอง
อ่า พอเราต้องการ boost ยอดขายนี่พนักงานก็เห็นโอกาสเลยครับเพราะว่าพนักงานเหล่านี้ไม่มีเงินเดือน เอ่อเขา based on commission กับการเก็บเงินรายได้เข้ามาจากตัวนี้คราวนี้พอเราต้องการสร้าง target ของยอดขายเขาก็ทำเลยฮะ ก็คือไปขายโดยไม่มีคุณภาพพอถึงช่วงจังหวะหนึ่งอย่างที่ผมว่าก็คือมันเป็นยี่ห้อที่ในตลาดเขาขายอยู่แล้วด้วยมันเปรียบเทียบชัดเจน เริ่มทยอยคืนมาลูกหนี้ก็ไม่มีคุณภาพเพราะว่าเหมือนกับ ซื้อง่ายอะฮะซื้อง่ายขายคล่อง
ก็ทิ้งรถเลยว่าอย่างนั้น
ทิ้งรถทิ้งรถผมผมไม่เคยเจอในชีวิตนะ ผมเองเนี่ยตอนที่มอเตอร์ไซค์บูมเนี่ยตอนนั้นผมออกจาก Singer ไปแล้วนะผมกลับเข้ามาทีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ
ครับ
ตอนที่ธุรกิจมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันย่ำแย่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเราขาดทุนปีแรกนะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้าน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้กำไรสะสมเนี่ยเรามีทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
แล้วผ่านมาได้ไงครับ
มันติดต่อกันสามปีเลยนะ
ครับครับ
ห้าหนึ่งผมจำแม่นเลยสองห้าศูนย์นี่ขาดทุน หนึ่งพันสองร้อย ล้าน สองห้าห้าหนึ่ง อ่าห้าศูนย์นี่ หนึ่งพันสองร้อย ห้าหนึ่งเนี่ยคือห้าร้อยแล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องรวมแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
โอ้ครบหายเลยกำไรสะสม
หาย กำไรสะสมที่เคยสะสมกันมาเป็นหลายหลายสิบปีเป็นขาดทุนสะสมแทนนะฮะคิดดูฮะนี่คือคือช่วงของการ
ครับ
อ๋อเพราะว่าตอนนั้นมีข่าวเลยว่า Singer จะเจ๊งจะล้มจะต้อง delist จากตลาดหรือเปล่า
ครับเพราะว่าเราอีกอันหนึ่งก็คือสภาพคล่อง
ครับ
ตัวสินค้าที่คืนมาเนี่ยมันเยอะมากฮะเยอะแบบผมใช้คำว่าเป็นสึนามิเลยเข้ามาเป็นหมื่นนะฮะโดยที่สถานที่เก็บก็
อืม
หายากต้องไปเก็บกลางแจ้ง open open air พวกนี้เก็บแล้วก็สภาพมันก็ชำรุดมากคือเวลาเราคืนมาเนี่ยมันก็ต่ำกว่าราคา book value นะฮะ
อืม
ตอนนี้นึกภาพสิครับว่า พอคืนมาเหมือนกับระเบิดเวลาเลยขาดทุนทุกคันที่คืนมาขาดทุนขายใหม่ก็ยากเราต้องใช้วิธีการคือปีห้าสี่ช่วงปีห้าสอง
โอ้โห
ห้าสามนี่เราไม่ได้ซื้อสินค้าใหม่เลยนะสินค้าใช้ฟ้าหยุดเลยระบายมอเตอร์ไซค์หนึ่งปีถึงหมดฮะ
อือหื
โอ้โ
อ
หนึ่งปีเต็มๆห้าหมื่นคันมือ
ห
แล้ว
สอง
จากตรงนั้นกว่าจะระบายหมดแล้วทำไมถึงมีประเด็นใหม่กลายเป็นเครื่องหยอดเหรียญไปเราไปเห็นอะไรอีกครับตอนนี้ไม่กลัวเหรอครับแหมของเก่าก็เพิ่งจะรักษาแผลโคม่ามาไปเริ่มของใหม่อีกแล้ว
ครับตอนตอนที่เราเราเริ่มต้นก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะก้าวต่อเนี่ยนะ
อืม
อันดับแรกต้องกลับมาที่เราถนัดสิ่งที่เราถนัดก็คือธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะเราทำมา เกือบร้อยปีตอนที่เราเริ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ามาพนักงานเนี่ยมีความชำนาญแล้วก็มีความถนัดรวมทั้งระบบเครือข่ายเราต่างๆเนี่ยเขาชินกับระบบการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็เริ่มต้นคือยูยูเทิร์นกลับมาใหม่แต่มากลับมาคือยังเริ่มต้นปีสองปีแรกก็คือมาเน้นเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนเพราะเราคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆ
ครับ
Singer ก็ยังมีชื่อเสียงนะโดยเฉพาะตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นเนี่ยเป็นเป็นชาวบ้านจะมองว่า Singer สินค้าเนี่ยมีความคงทนคือเขาไม่ได้เน้นเทคโนโลยีเน้นเน้นความคงทนคราวนี้พอเรากลับมาเนี่ยมันก็กลับมาง่ายเพราะว่าชื่อมันยังติดอยู่ในใจของผู้บริโภคที่อยู่ตามต่างจังหวัด
อืม อุ้ยยังดียังไม่เสียความเชื่อมั่นไป
ใช่ครับใช่ครับพอพอพอเรากลับมาเนี่ยจังหวะที่เรากลับมาเนี่ยเราก็มานั่งศึกษาดูว่าไอ้ ตัว product line หรือสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ย เราต้องมาดูด้วยว่าตัวไหนที่มี การเก็บเงินดีที่สุดเราพบว่าตู้แช่เนี่ยเป็น product ในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการเก็บเงินดีที่สุดเราก็บังเอิญได้ไปเจาะว่าใครซื้อตู้แช่ปรากฏว่าเป็นร้านค้า
อืม
อืม
ก็เลยเกิด จุดประกาย แรงบันดาลใจขึ้นมาเลยว่าโอ้โห เราเริ่มต้นมาทำธุรกิจคือกลับมาอีกรอบแต่ว่ามาขยายสินค้าในกลุ่มของ ธุรกิจในเชิงพาณิชย์คือไปขายร้านค้าโชห่วยผู้ประกอบการรายย่อยพวกนี้ก็ค่อยๆแตกออกมาจากตู้แช่เป็น freezer เป็นแช่ไอติมก็เป็นแช่เครื่องดื่มเหมือนกับตู้เครื่องดื่มที่วางกระจกใส showcase เห็นข้างใน
อืมอืม
ก็ค่อยๆขยาย จากนั้นก็มาเรื่องของตู้เติมเงิน ก็เป็นความบังเอิญนะเพราะว่าเทคโนโลยีของการใช้โทรศัพท์มันเปลี่ยนจากที่เป็นระบบ หยอดเพื่อโทรเป็นหยอดเพื่อเติมก็พัฒนามา
คือเติมเงินมือถือนี่แหละ
ค่อยๆทำมา
ใช่ไหมครับ
ครับเป็นเป็นมือถือมันมันก็ Singer เนี่ยเราไม่ได้ขายเทคโนโลยีก็จริงนะแต่เรา ฉวยโอกาสตอนที่ชาวบ้านนี่เปลี่ยนเทคโนโลยีเหมือนกันนะเพราะชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็ใช้มือถือหมดแล้วก็ใช้เป็นระบบเติมเงินมากกว่าเป็นระบบที่เป็น
อืม
postpaid นะครับก็
คือที่ตู้โทรศัพท์ไม่มีแล้วเขาเขาเปลี่ยนมาเป็นใช้ตู้เติมเงินแทน
ไม่มีไม่มี ใช่ครับจริงๆเราเราเรามองไกลกว่านั้นนะในสองปีก่อนเนี่ยเรามองว่าไปขายกับร้านค้าโชห่วย
ครับ
ที่อยู่ตามต่างจังหวัดตามหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เราพอเราขายมาถึง สามหมื่น ตู้เรามองใหม่เลยเหมือนที่คุณแพทย์ว่าเนี่ยเราต้องเอาไปแทนตู้โทรศัพท์มือถือวันนี้ไม่ได้มองเฉพาะร้านค้าแล้วถนนหนทางออฟฟิศ สำนักงานที่ใช้โทรศัพท์มือถือใช้ใช้โทรศัพท์แบบมันมันเป็น
โอ้โฮ
vending machine เหมือนกันแต่เป็นการหยอด เพื่อโทรเดี๋ยวนี้มันไม่มีคนโทรเพราะคนใช้มือถือเราก็เลยมองว่าจะต้องเปลี่ยนให้ได้ สามปีนี้ทำยังไงให้ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ตามถนนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการเก็บออกไปเพราะคนใช้น้อยตามห้างตามออฟฟิศเนี่ย จะต้องแทนด้วยตู้ย่อ Singer เท่านั้น
อื้อฮือตอนนี้
อืม
นั่นคือหนึ่งที่จะไป
ดูว่าเป็นการรุกเข้ามาครั้งใหม่ แล้วไม่ใช่แค่ว่าจะแค่นี้ด้วย ดูเหมือนว่าอนาคตจะไปไกลกว่าเดิมนะครับ
แรงขึ้น
แต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ อดใจรอพักกันสักครู่เดียวครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแกะรอยหยักสมองครับ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของการเติมเงินมือถือไปแล้วนะครับ แต่ว่าตู้หยอดเหรียญไม่ได้มีแค่นี้นะคุณแพท
โอ้โหมันปีเป็น product line เรียก money making machine เลยใช่ไหมครับ
เป็นยังไงครับมีอะไรบ้าง
ครับ ตู้ตู้หยอดเหรียญเนี่ยวันนี้เรามีตั้งแต่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะซึ่งก็ใช้ในเชิงพาณิชย์เดิมที Singer เราเราขายสำหรับครัวเรือน
ครับ
เราก็พัฒนาพัฒนาเป็นเครื่องหยอดเหรียญเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยถ้าไปดูเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่บูมมากผมว่า
คือใช้ในบ้านเลย
อืม
โดยเฉพาะเมืองมหาลัยที่มีหอพักเยอะๆครับ
เยอะๆ น้องๆนักศึกษาหยอดเหรียญกัน
แฟลตการเคหะอย่างเงี้ย
อืม
เป็นธุรกิจเลยฮะแล้วก็เรียงเลยยี่สิบบาทสามสิบบาทขึ้นอยู่กับขนาดของถังแล้วสุดท้ายก็ปั่นเป็นเหมือนกับดูแลทำด้วยตัวเองนะฮะเราคิดว่า ธุรกิจเนี้ย ไม่ใช่ขายเป็นชิ้นนะขายเป็นล็อตเลยคือซื้อซื้อครั้งหนึ่งก็สิบ สิบตัวเพราะว่าผู้ประกอบการไป
อ๋อก็ต้องตั้งเยอะๆ
ตั้งเยอะตั้งเยอะฮะแล้วก็ บางบางที่ทำบ้านให้อยู่เลยฮะ คือเช่าบ้านในทำเลดีแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น service station เลยเป็น vending station เลยฮะ
อืม
ทำกันเยอะโมเดลนี้เราต้องการเข้าเหมือนกันเพราะว่าในนั้นจะมีทั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอย่างน้อยเนี่ยสี่ห้าเครื่อง เครื่องปั่นผ้าหยอดเหรียญแล้วก็จะมีเครื่องน้ำดื่มหยอดเหรียญ เครื่องเติมเงินโทรศัพท์มือถือหยอดเหรียญ
โอ้โฮ
รวมทั้งเมื่อกี้ที่ว่าก็คือเครื่องเติมน้ำมันหยอดเหรียญมีคนทำเยอะ
ต้องถามว่าแล้วจุดเด่นของ Singer ที่แข่งกับ
ตู้หยอดเหรียญที่อื่นยี่ห้ออื่น
ตู้หยอดเหรียญที่มีอยู่แล้ว คือคืออะไรครับ
คือจริงๆ การแข่งขันน้อยนะต้องต้องต้องยอมรับว่าไอ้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 
อ้าวเหรอครับ
segment นี้เนี่ยมันเหมือนกับ Blue Ocean ถ้าเราดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหแข่งกันรุนแรงแล้วมีหลายแบรนด์ธุรกิจตู้หยอดเหรียญไม่มีใครทำฮะนับยี่ห้อได้เลยมี สามสี่ ยี่ห้อที่ทำกันอยู่
อื
แล้วทำแบบสเกลเล็กๆครับคืออยู่ในจังหวัดเล็กๆเพราะว่าไอ้ที่เป็นเครือข่ายแบบเรามันไม่มีฮะผมว่าเป็นเป็นบริษัทเดียวที่เราเอาตู้น้ำมันหยอดเหรียญขึ้นรถปิกอัพแล้วก็เอาไปลูกค้าดู
อืม ใช่ เพราะเขาถึงเข้าสู่ร้านค้าปลีกต่างจังหวัดที่บอกว่าเป็นชนบทจริงๆต้องเป็นที่นี่เลยเพราะว่าเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ ครับผมผมว่าเราเราแข่งกับตัวเราเองมากกว่าทำยังไงถึงจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคน บางทีเราก็ บอกตัวเองเหมือนกันนะว่า บางทีเราก็ไม่แคร์ลูกค้าแล้วว่าลูกค้าจะต้องการอะไรแต่เราคิดว่าสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
อืม
ก็ไปให้เขาทดลองใช้อย่างตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือนี่แรกๆก็พนักงานซื้อลงทุนเองนะแล้วไป ไปวางหน้าร้านเสร็จแล้วเนี่ยพนักงานเราก็เก่งไปพอสักเดือนสองเดือนเนี่ยตอนที่ไปขายเงินในในตู้เนี่ยมันยั่วยวนนะฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นเทคนิค
เทคนิคแล้วเสร็จแล้วบอกโอ้ป้า ทำไมให้คนอื่นมาขุดทองหน้าบ้านป้าล่ะพอคำนี้เท่านั้นนะฮะป้าขอซื้อตู้ที่วางซื้อเป็นอย่างนี้หมดมันก็
ซื้อเลย
อ๋อ
เลยบูมตอนนี้สามหมื่นตู้มันมาจากนี่ฮะการทดลองใช้ ตู้น้ำมันก็เหมือนกันวันนี้ทุกหมู่บ้านจะมีตู้น้ำมันหยอดเหรียญอยู่แล้วแต่เป็นแมนนวล คือใช้หลอดแก้วเติมอย่างเมื่อกี้คุณอ๋องพูดเนี่ยฮะ กลุ่มเป้าหมายหลักเลยนะครับคือเด็กนักเรียนวัยรุ่นที่ไปเติมปั๊มใหญ่ๆเนี่ยเขาเติมเป็นลิตร
อืม
นักเรียนไม่มีเงินขนาดนั้นแต่มาเติมหยอดเหรียญเนี่ยเติมเป็น สิบยี่สิบบาทเติมได้
อ๋อเติมเป็นบาท
เหรียญสิบ
สองสามวันมาเติมใหม่นะชาวบ้านก็มีกำไรจากส่วนต่างที่ไปซื้อจากน้ำมันในปั๊มใหญ่มาถ่ายใส่เครื่องที่ผมว่านี้ก็กำไรเป็นลิตรลิตรหนึ่งสี่ห้าบาทสี่ห้าบาทนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อก่อนเชื่อไหมครับว่าไอ้เครื่องเหล่านี้
ครับ ครับ
ชาวบ้านเจ้าของร้านต้องเสียเวลาหมุนให้ลูกค้า
อ๋อใช่ปั่น
อืม
ปั่น
น้ำน้ำมันน้ำมัน
อืม
ลูกค้าจะไปหมุนเองก็กลัวลูกค้าหมุนเกินขาดทุน
ขึ้นมา
อ๋อ
อีกก็ต้องไปช่วยหมุน
นี่หยอดเหรียญตัดปัญหา
หยอดเหรียญจบเลยแล้วอีกอันหนึ่งคือเงินเชื่อคุณเพชรเคยเห็นไหมเวลา เติมก่อนแล้วมาจ่ายทีหลังนี่เยอะมากเลยนะ
อ๋อต่างจังหวัดนิยม
ตอนนี้งดหมดเลยเพราะ
ต้องจ่ายสด
ต้องถามจ่ายจ่ายสดอย่างเดียวต้องหยอดอย่างเดียวนะแล้วที่สำคัญก็คือมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่
อืม
อืม
เครื่องที่เป็นแมนนวลเนี่ยเจ้าของปิด
ต้องต้องมีคน
ต้องปิดฮะอันนี้คือจุดที่มันทำให้เกิดเร็ววันนี้เราทดลองเล่นๆคือ สองสาม เดือนมาเนี่ย ขายเป็นพันกว่าตู้นะตู้หนึ่งราคาแสนสองหมื่นบาทเชื่อไหมครับ
อืม
คนคนเยอะชอบซื้อเงินสด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาเงินแสนมาให้เราเลย บอกว่า
อ๋อแล้วเขาซื้อเงินสดสู้จากนี่ด้วย
ตู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสด เก้าหมื่น กว่าบาทเพราะว่าคนที่เคยใช้ตู้เนี่ยเป็นคนรวยคือคือชาวบ้านที่ทำธุรกิจปั๊มหยอดเนี่ยจะเป็นคนที่มีกระตัง
ต่อมีเงินอยู่แล้ว
อ
มีเงินอยู่แล้ว
ครับ
ืม
รู้อยู่แล้วว่า ตัวเองเนี่ยมีรายได้จากไอ้ธุรกิจน้ำมันเท่าไหร่แต่พอมาเจอตู้ที่มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอ้โหตัดสินใจง่ายเลยก็คือเปลี่ยนจากที่เคยทำเป็นระบบมือมาเป็นใช้เครื่องตัวนี้มันทำให้โอกาสเราเนี่ย
ครับ
ขยายธุรกิจตัวนี้ง่าย
แล้ว
เอ๊ะครับ
ครับ
ถ้าฟังดูอย่าง Singer ต้องมีจุดแข็งในเรื่องของพนักงานขายด้วย
ครับ
ใครใครเป็นพนักงานขายของ Singer ครับ
ตัวนี้คือเอาคนในหมู่บ้านเลยเรารับคนเนี่ยเราเริ่มต้นรับคนในหมู่บ้านคนเหล่านี้จริงๆก็มาจากลูกค้าก่อน
อืม
เพราะว่าอย่าอย่าลืมว่า
อืม
คนที่ใช้ Singer เนี่ยใช้ตลอด ไม่ใช่ใช้เฉพาะสินค้าชิ้นเดียวผ่อนและผ่อนต่อเนื่องฮะผ่อนจนกระทั่งอินกับตัวแบรนด์อินกับตัว
ครับ
service
อ๋อเพราะเราก็ไปเจอเขาบ่อยๆบ่อยๆก็ไปพูด
ถูกครับ
อืม
คุยกันตอนเก็บเงินด้วย
ถูกครับ ถูกครับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า รู้จักธุรกิจเราดีรู้จักพนักงานเราดีก็ค่อยๆมาเปลี่ยนเป็นพนักงานขาย เราก็เริ่มต้นคนในหมู่บ้านนี่แหละฮะเป็นพนักงานขายคราวนี้คนในหมู่บ้านดูแลคนในหมู่บ้านมันก็มีข้อดีคือเรื่องของความไว้วางใจเรื่องของเครดิต
อ๋อรู้จักกันแหละ
รู้จักกัน
อืม
ก็ค่อยๆขยายตัวนี้สุดท้ายก็ ผมผมก็ดีใจนะว่าเราเนี่ยให้ชีวิตและโอกาส Singer เนี่ย
ครับ
บางคนชาวบ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะ เริ่มต้นทำธุรกิจอยู่ในหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกอะฮะ
อืม
เพราะว่าขายเก่งขายดีแล้วเวลาจัดแคมเปญไปต่างประเทศเป็น incentive trip เนี่ย คนเหล่านี้ เดินทางกับเราเนี่ย ยุโรปอเมริกาไปทุกทวีปมันก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจแล้วสร้างฐานะจากกับ Singer
อ๋อตอนนี้พนักงานขายมีกี่คนแล้วครับของ Singer
ประมาณ สี่พัน คน
โอ้โหสี่พันคน
โอ้
ครับ
โอ้โหเยอะมาก
เยอะนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เดินทางไปแต่ที่นี่ว่าพอคนขนาดนี้เป้าหมายเราอยู่ในประเทศหรือเปล่าเขามีจะมีเปิด เอ อี ซี เกาะกระแสกับเขาด้วยไหมครับ
ที่ประเทศลาวเนี่ยเราเองเราทำธุรกิจส่งออกไปลาว
โอ้โห
ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีแล้วนะก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ติดตลาดไปแล้วเพราะว่าที่ลาวเนื่องจากเวลาเราทำสื่อทีวีคนลาวเข้าใจดูรับ
อืม
ช่องฟรีทีวีเราได้ชัดเราก็เลย
อืม
ทำตลาดง่ายนะวันนี้ที่ลาวถ้าไปดูถนนข้าวเหนียวร้านค้าเนี่ยใช้ตู้แช่ย่อเราหมดเลยนะ
โอ้โห
แล้วเป็นสินค้าที่ผมก็แปลกใจคือเราส่งออกไปเนี่ย เป็นสินค้าที่ชิ้นใหญ่ คนไทยฝั่งไทยใช้ตู้เย็นประตูเดียวเป็นระบบ no frost ระบบ direct cool คนลาวซื้อสินค้า Singer เนี่ยเป็นระบบ no frost อัปเกรดไปหมดเลยนะครับเครื่องซักผ้าจาก
อืม
คนชาวบ้านใช้ที่เมืองไทยสองหลุมสองถังเป็น semi automatic คนลาวซื้อ อัตโนมัติเป็นถังเดี่ยวเลยนะนี่เราส่งออกอย่างนี้เลยนะผมก็ยังแปลกใจว่าคนลาวเนี่ยเขาใช้สินค้าเนี่ยใช้ระดับ
อือหือ
คือเอ่อเป็นระดับบนเลยนะครับก็ก็
อืม
ส่วนพม่าเนี่ย จริงๆเป็นความตั้งใจเลยนะว่าจะต้องทำให้ได้ในช่วงไตรมาสแรกของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคือปีหน้านี้เพราะว่าเราเห็นว่าพม่าเนี่ย จริงๆก็มีลูกค้าในพม่าเนี่ยในเมืองไทยเยอะคนพม่าอยู่เมืองไทยเป็นล้านคนแล้ว เกือบทั้งหมดนะครับเป็นลูกค้า Singer
อืม
เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ซื้อสินค้าที่อื่นก็ซื้อยากเพราะไม่ต้องใช้บัตรประชาชนใช้หลักฐานนะแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยช่วงนี้ช่องว่างเข้าไปขายคนในพม่าที่เมืองไทย
อืม ครับ
วันหนึ่งคนเราที่กลับประเทศเนี่ย แบรนด์ก็จะกลับไปด้วยนะ
คือมีความอินกับแบรนด์แหละ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมเห็นจากการพูดคุยกับคุณบรรยงในวันนี้นะครับก็คือ อะไรก็ตามที่เราเคยพลาดพลั้งครับกำไรที่เก็บสะสมมาเป็นสิบ สิบปีนะครับหายไปในช่วง สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Singer กลับมาได้นั่นก็คือเราต้องรู้จักก่อนว่าตัวเราเป็นใครมีความถนัดอะไรครับแล้วเดินไปในจุดที่ตัวเองถนัดทำให้ Singer ที่เคยบอกว่าวันหนึ่งครับกำลังจะล้มละลายกลับกลายมาเป็น Singer ที่เกิดใหม่ได้ในปีที่บอกว่าเป็นปีใหม่แบบนี้ด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณบรรยงมากครับที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากคุณแพทย์ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับรายการแกะรอยหยักสมองต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ